คุณร้านแว่นเสนาถามว่าเลนส์เสริม ICL คืออะไรนะคะ ก็เลนส์เสริมเนี่ยก็คือจะเป็นเลนส์ชนิดหนึ่งที่เราเนี่ยไว้ใส่เข้าไปในลูกตาเพื่อแก้ค่าสายตานะคะ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือเป็นเลนส์เช่นเหมือนกับคอนแทคเลนส์เนี่ยที่ปกติเราแปะไว้ข้างหน้าต้องถอดออกทุกคืนใช่ไหมคะนี่เราก็จะใช้วิธีการม้วนเข้าไปแล้วก็ฉีดเข้าไปให้เขากางอยู่หลังม่านตาของเราก็จะแก้ไขค่าสายตาได้ตลอดโดยไม่ต้องถอดเข้าออกทุกวันนะคะ ก็ถ้าโครงสร้างตาเหมาะสมแบบนี้ก็สามารถใส่เลนส์เสริม ICL เข้าไปได้ และเมื่อเราจะเอาออกเมื่อไหร่นะคะ ก็คือเช่นเราเป็นต้อกระจกต้องทำต้อกระจกแบบนี้ก็จะคีบออกได้เลย ซึ่งเจ้าเลนส์เสริมเนี่ยอันเนี้ยของจริงก็จะมีขนาดเล็กประมาณเท่ากับประมาณเล็บของเรา อย่างในนี้ก็จะมีเลนส์เสริมอยู่ข้างในลอยอยู่ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะคะ ก็จะเล็กขนาดประมาณเล็บ